แต่พระเป็นเจ้าโปรดพระริมปากของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะสดุดีถวายแด่พระองค์ สิริพึงมีแด่พระบิดา และพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และตลอดนิรันดรอาเมน ฮาเลลูยา
มาเถิด
ให้เรานมัสการองค์พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา
ชาวโลกทั้งหลาย ขอเชิญถวายบทเพลงสดุดี แด่พระเป็นเจ้า เข้าเฝ้าผู้มี ด้วยพระองค์นี้ ที่สร้างเรามา ทรงเป็นเจ้าของทั้งทรงคุ้มครอง สุขสันต์หรรษา เชิญสู่วิหารสักการโมทนา สรรเสริญบูชา ด้วยกตัญญู พระเจ้าประเสริฐความรักล้ำเลิศ ไม่มีใครสู้ สัจจะของพระองค์ ดำรงเชิดชู ทั้งมั่นคงอยู่ นิรันดร์กาลเทิน พระตรีเอกภาพพวงข้าขอกราบ ใจชิดพิสมัย ทรงเกียรติกฤษดา พระกล้าลือชัย สามเป็นหนึ่งใน ชั่วนิจนิรันดร์ อาเมน
มาเถิด
ให้เรานมัสการองค์พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา
ยามรุ่งอรุณขอขอบพระคุณพระผู้ สร้างสรรค์ชีวิตของเราผูกพันอยู่ด้วยความหวังและพระเมตตา จะรวยจะจน ทุกคนต่างมีคุณค่าด้วยแรงรักแรงศรัทธาตัวฉันเกิดมาเพื่อขอบพระคุณ
ยามรุ่งอรุณขอขอบพระคุณพระผู้สร้างสรรค์ชีวิตของเราผูกพันอยู่ด้วยความหวังและพระเมตตา จะรวยจะจน ทุกคนต่างมีคุณค่าด้วยแรงรักแรงศรัทธาตัวฉันเกิดมาเพื่อขอบพระคุณ
ณ วันอบอุ่นวันสับบาโตในศาลาธรรม กฎเกณฑ์ใดไหนใจดำห้ามทำการช่วยเหลือคน
พบชายมือลี พระองค์กลับทรงรักษา ประกาศสัจจะวาจา กฎเกณฑ์มีไว้เพื่อคน ยามรุ่งอรุณขอขอบพระคุณพระผู้สร้างสรรค์ชีวิตของเราผูกพันอยู่ด้วยความหวังและพระเมตตา จะรวยจะจน ทุกคนต่างมีคุณค่าด้วยแรงรักแรงศรัทธาตัวฉันเกิดมาเพื่อขอบพระคุณ
โอนครแห่งพระเจ้า
เขากล่าวสรรเสริญเธอ พระเจ้าทรงสร้างเมืองอันรุ่งเรืองงามวิไลณ เชิงบรรพตใส ศักดิ์สิทธิ์จึงตรึงกมล ดินแดนแคว้นใดๆมิเทียบได้ในสากล ทรงรักอย่างเหลือล้น เยรูซาเล็มนคร เป็นเมืองของพระเจ้า ผู้ ลำเนาแห่งพระพร พระองค์เอ่ยสุนทรพจนาประกาศมา บรรดาชาติทั้งหมดที่ปรากฏมีศรัทธา จึงเรานี้ปรารถนา รวบรวมกลุ่มชุมนุมชน จะรวมอียิปต์เข้าพร้อมหมู่เหล่าเข้าปะปน บาบิโลนมากผู้คนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนี้อาจกล่าวว่าในบรรดาเมืองนอกนั้น ฟิลิสเตียจุดสำคัญ ไทราเอธิโอเปีย จักเป็นของกรุงใหญ่ รักษาไว้มิให้เสีย สัมพันธ์มั่นคลอเคลีย มิให้แตกแยกจากกัน ส่วนเรื่องซีโยนเล่าปวงชนเขา จะกล่าวขวัญ ว่าเป็นแหล่งเที่ยงทัน ศูนย์ความสุขของทุกคน พระเจ้าจักบำรุงให้พวยพุ่งและดำก่อน สิโยนจะคงทนแข็งแกร่งขึ้นยั่งยืนนาน รายนามชาตินานา จะถูกตราตลอดกาล รวมไว้ ในสารบานเยรูซาเล็มนคร ทุกคนที่อาศัยจะสุขใจ สโมสร ร้องเพลงเปล่งสุนทรเริงระบำสำราญรม สิริโรจนา พระบิดาเป็นอาจิน พระบุตรสุดแดนดิน พระจิตสิ้นตลอดกาล อาเมน
โอนครแห่งพระเจ้า เขากล่าวสรรเสริญเธอ
พระเจ้า
เสด็จมาด้วยฤทธานุภาพ รางวัลแห่งชัยชนะของพระองค์ก็อยู่กับพระองค์เอง
ดูเถิดพระเจ้าเสด็จมา ด้วยฤทธิเดชาภินิหา
ล ทรงมอบทุกสิ่งในจักรวาล แก่องค์พระอวตารพระบุตรา รางวัลจากฟ้ามหาชัย ติดตามพระไปทั่วทิศา ทรัพย์สินเฉลยสุดคณนา คนไปล่วงหน้าพระผู้ทน พระเป็นเจ็ดนายจุมพาบาล นำฝูงแกะผ่านเนินสิงคอน สู่ทุ่งหญ้าอุดมสมพระพร ทรงตามฝูงแกะมารวมกัน ตัวในลูกน้อยได้พาลา ทรงกอดในอุราและรับขวัญ พาแม่ลูกอ่อนจรจรัน ไปสู่ทุ่งอันสวัสดี ใครเราจะตวงน้ำห่วงสมุทร วัดท้องฟ้าสุดแดนวิถี ช่างตวงหรือวัดพื้นปัทภี บรรพตคีรีรู้อัตรา ใครเราสามารถวัดดวงจิต พระผู้ทรงฤทธิ์องค์นาถา ใครละดำริสติปัญญา ถวายคำปรึกษาแด่พระองค์ พระเจ้าทรงทำประการใด ก็ทรงทำได้ดังพระประสงค์ พระเที่ยงธรรมแท้และมั่นคง เพราะพระคือองค์ปรีชาญาณ มนุษยชาติเหมือนหยาดหนึ่งน้ำฝน ตกบนธรณีทินสถาน หรือเมฆทรายหนึ่งอยู่บนพาน เครื่องชั่งประมาณก็ปานกัน หากรวมก็แกงทั่วปัตภี เปรียบเช่นผงคลีบิบิดพัน น้อยนิดเกินขาดประหลาดครัน ใช้แสงเสกสรรจำนันเจ้า ต่อเบื้องพระพักตร์พระเป็นเจ้า ประชาชาติเหล่ามนุษย์สา ก็หมดความหมายไร้ราคา สูญเปล่าสายตาเหมือนมิมี สิริพึงมีแด่พระบิดา พระบุตราพระจิตผู้เรื่องสี เหมือน งในแรกเริ่มแต่เดิมที ทั้งบัดนี้และตลอดกาลอาเมน
พระเจ้าเสด็จมาด้วยฤทธานุภาพ รางวัลแห่งชัยชนะของพระองค์ก็อยู่กับพระองค์เอง
จงสรรเสริญสดุดีพระเกียรติพระเจ้า
พระเจ้าของเรา และนมัสการที่ภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์
ประชากรทั้งหลายจงตัวสั่นพรั่นพรึงเถิด พระองค์ประทับอยู่บนพระบัลลังก์เหนือบรรดาแครูบ แผ่นดินก็หวั่นไหว
พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในสิโยน พระองค์ทรงสูงส่งอยู่เหนือประชาชาติทั้งมวล
ประชากรทั้งหลายจงสรรเสริญพระนามของพระองค์ ซึ่งยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว พระองค์ทรงความศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงอานุภาพ ทรงรักความยุติธรรม ทรงสถาปนาความถูกต้อง พระองค์เพียงพระองค์เดียวทรงสร้างความเที่ยงธรรม และความยุติธรรมในยาโคบ
จงยกย่องพระยาเวห์ พระเจ้าของเรา จงกราบนมัสการที่วางพระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงความศักดิ์สิทธิ์
โมเสสและอาโรนในหมู่สัมมนาของพระองค์ ซามูเอลในหมู่ผู้เรียกขานพระนามของพระองค์ เขาทั้งหลายเรียกหาพระเจ้า พระองค์ก็ทรงตอบเขา
พระองค์ตรัสแก่เขาจากเสาเมฆ เขาปฏิบัติตามกฤษฎีกาของพระองค์ ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่พระองค์ประทานให้
ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ทรงตอบเขา ทรงเป็นพระเจ้าผู้ประทานอภัยแก่เขา แต่ทรงลงโทษเมื่อเขากระทำบาป
จงยกย่องพระยาเวห์ พระเจ้าของเรา จงกราบนมัสการที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เพราะพระย
เวห์ พระเจ้าของเราทรงความศักดิ์สิทธิ์ สิริแด่พระเจ้า พระบุตรพระจิตปกเกล้า ตราบชั่วนิรันดร์กาลนาน อาเมน
จงสรรเสริญสดุดีพระเกียรติพระเจ้า พระเจ้าของเรา และนมัสการที่ภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
พระวาจาของพระเจ้าจากจดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่1แต่ละคนจงใช้พระพรที่ได้รับมาเพื่อรับใช้กัน ประดุจผู้จัดการที่ดี เพื่อแจกจ่ายพระหรรษทานหลากหลายของพระเจ้า ถ้าจะกล่าววาจาใด ก็จงกล่าวดุจกล่าวพระวาจาของพระเจ้า ผู้ใดมีหน้าที่รับใช้ ก็จงรับใช้ตามกำลังที่พระเจ้าประทานให้ เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในทุกสิ่ง เดชะพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงพระสิริรุ่งโรจน์และพระอานุภาพตลอดนิรันดร อาเมน
พระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจ โปรดสดับฟังคำข้าพเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจ โปรดสดับฟังคำข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจ โปรดสดับฟังคำข้าพเจ้า
สิริพึงมีแด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจ โปรดสดับฟังคำข้าพเจ้า
ให้เราปรนนิบัติพระเจ้า
ในความชอบธรรม และพระองค์จะทรงช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมมือศัตรู
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้า พระเป็นเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะพระองค์เสด็จมา เยี่ยมและไถ่ประชากรของพระองค์ มาทรงกอบกู้เรา พระองค์ประทานพระมหาทัยสำเร็จ จากตระกูลของดาวิด ข้าบริการของพระองค์ ตามที่ตรัสไว้โดยทางบรรดาประกาศกในโบราณกาลว่า จะทรงช่วยเราให้พ้นจากศัตรู และจากเงื้อมมือของผู้ที่เกลียดชังเรา ทรงประจักษ์พระเมตตา ซึ่งทรงมีต่อบรรพบุรุษ และเป็นสำคัญว่าพระองค์ ทรงระลึกถึงพระสัญญา ที่ตรัสแก่อับราฮัมบรรพบุรุษของเราว่า จะช่วยให้พ้นเงื้อมมือของศัตรู จะได้ปรนนิบัติพระองค์ ปราศจากความหวาดกลัวพระองค์ จะได้บำเพ็ญความศักดิ์สิทธิ์ และความชอบธรรมตลอดชีวิต ส่วนเจ้าทารกเอ๋ยเจ้าจะเป็นประกาศก แห่งพระเจ้าสูงสุด เพื่อเจ้าจะเดินหน้าพระเจ้า เพื่อเตรียมทางของพระองค์ เจ้าจะประกาศให้ประชาชนรู้จัก ความรอดพ้นจากมลทิน เดชะพระเมตตาอันอ่อนหวาน ของพระเป็นเจ้า ซึ่งหลั่งไหลมาสู่เรา ดุจแสงอรุโณทัย ส่องสว่างแก่ผู้ที่อยู่ในความมืด และเงาแห่งความตาย และเพื่อนำเราไปสู่ ทางแห่งสันติสุขนิรันดร์ สิริพึงมีแด่พระบิดา และพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และตลอด นิรันดรอาเมน
ให้เราปรนนิบัติพระเจ้า
ในความชอบธรรม และพระองค์จะทรงช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมมือศัตรู
ข้าพเจ้าทั้งหลายนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งสวรรค์ และสรรพสิ่งบนแผ่นดินเป็นเพียงความเปล่า เฉพาะพระพักตร์พระองค์
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์พระเจ้าข้า
ข้าแต่พระบิดานิรันดร์ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสรรเสริญพระองค์ โดยอาศัยพระคุณของพระองค์ สิ่งน่าพิศวงกว่านี้คือ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับความงดงาม และความชื่นชมยินดีที่จะได้กลับมีชีวิตในพระคริสตเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์พระเจ้าข้า
ในเวลาเช้านี้โปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาพระองค์และมีความเต็มใจที่จะปรนนิบัติพระองค์
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์พระเจ้าข้า
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายตระหนักในการประทับอยู่ของพระองค์เพื่อทรงสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีความเคารพนับถือและรักทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์พระเจ้าข้า
การรู้จักพระองค์คือการรักผู้ที่พระองค์ทรงสร้างขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตและทำงานเพื่อบริการพี่น้องเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์พระเจ้าข้า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าองค์ความสว่างเสด็จมาท่ามกลางข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดทอแสงสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ลงมายังประชากรที่ยังจมอยู่ในเงาแห่งความตาย ดังที่พระองค์ทรงกระทำแต่กาลก่อนทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงอำนวยพรและคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากมลทินในชีวิตนี้ และนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน